บ่ได้ก็คือเก่าอยู่ เหยียบรถจะว่า มีแต่เว้าเด้อ อัน 1,500 พันนะฮะ มันเหยียบสองๆ นี่นะ เอ๊ะ ถ้ามันจมจนได้หั้นนะ ละ อันนี้แม่นแนวดินเด้อ พอ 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 มันจะจมอยู่บางนี่ฮะ มันดันมาแล้วมันฮู้จักแล้วกระโตมันนะ มาดันดิน ทำท่าดันดินมา สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยรถไถซิ่งนะครับ อันนี้ก็พามาดูน้องยูโรนะครับ มันทำรถติดหล่มอีกแล้วนะครับ วันก่อนมันทำรถติดคันนานะครับ <laughs> วันนี้ติดหล่มนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ผมจะไปช่วยนะครับ หรือว่า 50 จะช่วยดีนะครับ อาจจะไปดูพร้อมๆ กันครับผม นี่ครับ ผมตัดสินใจแล้ว ผมให้ 50 ช่วยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมเป็นคนถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ฝนเพิ่งตกมานะพี่น้อง ดูเปียกหมดเลยนะครับ ตอนแรกเป็นดินแห้งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู 50 ช่วยนะครับ มึงอย่าบืนแม่ เวลารถมึงลงแล้วมึงอย่าไปบืนต่อ นี่แม่นแนวดินเลย เดี๋ยว 50 มาช่วยนะครับ นะ มึงเสื้อเกียร์ช้าๆ นะ ปล่อยคาดเอานะ ไปแล้ว พอ ถอยมานี่ ถอยเนาะ กูว่าแล้วมึงเอ็ดดินในโถ กูเอาอยู่ เออ มึงเอ็ดดินเนี่ย มึงเอ็ดดินยังวะ นั่นละ อันนี้แม่นแนวดินเด้อ พอ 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 ดินนี้อ่อนไปเมื่อหน้าเต็กได้ <laughs> ติดคันนาเนี่ยอันดับ พอ ไม่ต้องดัน ไม่ต้องดัน พอแล้ว พอแล้ว <laughs> บักยูโรเอ้ย ติดคันนาเนี่ยอันดับหนึ่งครับพี่น้อง ติดดูกว่าหมู่ นี่ครับ ไถนา 12 ไร่นะครับ หลังวัดบ้านหัวขัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะไปที่ตรงใหม่นะครับ เป็นสุดท้ายนะครับ น้องยูโรทำติดโคลนนะครับ เมื่อกี้นี้ทำรถติดหล่มนะครับ มึงอย่าไปหึ้นเด้อนะครับ ปูผักแล้ว เขาปูผักแล้ว มึงอย่าหึ้นไปว่างั้นนะ ไปดันน้ำมัน ขี่ได้ตดผจมนี่แหละ กินตายแต่รถ เบิ่งแน่ จมอีกแล้ว โอ้ ดิ้นตะรถไอ้ตามเลย เบาะหลายเทื่อแล้ว เหยียบรถอยู่ เมื่อยฮอดเบาะไอ้ตาม เบิ่งแน่ โอ้ จมอีกแล้ว อันนี้มันไถนาอยู่หวั่นใจได้นะ ไม่จมอีกแหละ เบิ่งแน่ เบิ่งเอาไอ้ตาม เบิ่งว่าถ่ายให้เจ้าเบิ่ง <laughs> เฮ็ดแต่รถจมอยู่ ข้อยสังเกตเบิ่งมันอยู่ หม่องนั้นน่ะ มันจะจมอยู่แล้ว มันลงเทื่อนึงมันก็ฮู้จักแล้วรถมันละจม บัดนี้มันดันดิน ดันไปดันมา อีกให้รถจมซื่อๆ เฮาฮู้จักอยู่ มันเฮ็ดให้รถจมนะ ไถนาได้หวั่นใจนี่นะ มันจะจมอยู่หม่องนี้ฮะ มันดันมาแล้วมันฮู้จักแล้วกะโตมันนะ มาดันดินธรรมดา ดันดินมานี่นะ เอ๊ะ ถ้ามันจมจั่งใด๋หั้นนะ พอ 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 จมสองเทื่อได้บ่กิโลมื้อนี้นะ จมอยู่บ้านดงบะ แล้วก็มาจมอยู่นี่นี่ เพราะมันเฮ็ดดินเฮ็ดโห เฮ็ดดิน เฮ็ดดิน เฮ็ดแต่รถจม โอ้ บักกิโล บ่เลิกกับพี่ฟังไอ้ตามเว้ย ได้เหยียบแฮงหลาย เหยียบแฮงหลาย คือเก่า สองเทื่อแหละ เฮ็ดรถจมมื้อนี้ ไถก็ไถเลิกอีก บ่สู้หางไว้ สู้หางไว้ก็ว่างจนมิดเปาะ ผ่านเพิ่นก็ดี บักกิโลเอ้ย <laughs> ดมเจดมเจอก็บ่หลายเทื่อแหละ คือเก่าอยู่ มองมันต่ำมันแฮ่งดันลงเต็ก บักโล มึงก็ดันมองสูงดีกว่า ไปเซอร์มองมันต่ำ มองแล้วมันต่ำ มึงยังดันเต็กยังกะจมอีก โอ้ ดันไป ดันไปเสื้อมองมันต่ำ มองต่ำเพราะเดี๋ยวมันแฮ่งดันติดอยู่ ดิ้นแต่รถ <laughs> บ่อะไรก็บ่ได้ก็คือเก่าอยู่เหยียบรถจะว่า มีแต่บอกเด้อ อัน1,500พันนะฮะมันเหยียบสองสองโห เห็นแล้วเห็นจับโทรศัพท์เลียดทำท่าครับคือซิดอก บ่ได้ก็คือเก่า มองเรือจมๆนี่โอ้ยเพิ่นแฮงมักได้ <laughs> ลำอยู่แต่หันลำอยู่แต่มองมันจมเอาจนมันจมจนได้จ้ะวะ เพิ่นมักแต่แท้แบบมันก็จม หูจักแล้วอันมองนะมันอ่อนนะ โลนามันลีบแล้ว มันก็ ยังเอ็ดนะมันจมอยู่ลำจนจมจนได้ หันหลังมาตบมือเป๊ะๆจมแล้วไอ้เอ๊ะเพิ่นว่า จมแล้วก็พากันเอ็ดเสยแล้ว <laughs> ไอ้มา <laughs> เด้อน่ะ <laughs> ว้าวยี่ตุ่มสัตว์ซะเพิ่น <laughs> เต็มเซอร์หนึ่ง เต็มไปเลยแล้วอันนี้ <laughs> ขี้ตุ่มสัตว์ซื่อๆพอเดียวเมื่อกี้นี้ <laughs> จบแล้วก็พากันเอสเซยได้ตามไปไอ้มาก็เอสเซยอยู่ ทำแผลไถหน้าเซ้ยพากัน มีสนเจอ กระดาษเพิ่นตบมือเป๊ะๆไอ้เอ๊ะรถเขาจมแล้ว <laughs> จังได้มาสู้กับมันไปเห็นอยู่รถมันจมค่อยเอสเซยซื่อ บ่เลยก็คือเก่าอยู่บ่นั่นเลยก็ยังดินคือเก่าอยู่ดินรถ เหยียบรถนะไม่ต้องถามไอ้ตามเอ้ยมันเหยียบนะ2 2 2 2 3มันเหยียบนะ2002 2003ผมมันเหยียบ
ว้าว
ปั้นหน้าแหงเต็ก ปั้นเงินเนี่ยมาแข้งพันหน้านี่เข้าของฟงขึ้นขนาดผม บ่ดามบ่ครับรถ โทษ มันมียานเด้อซ้ำมันอันนี้ฮะมันกึ่งซะพร้อมหมู <laughs> ยานบ่เขาทำนี้ เอออะไร แม้แต่ดันลงตัวบ่เลิกก็แห้งดันเด็กอยู่มันดันแต่มันสูงมันจะมันต่ำ เออดิ้นตะลุดอยู่แล้วรถจมอยู่จักยัง โหล ที่หนังยาก ซองเธอเลยรถจม ให้ดินอ่อนฝนตกไหม เออฮะละมันกระดานมาเซิร์ฟมันมาตั้มไม่หรอ ไอ้เรามันเลือดตั้มกระดานเตะที่ออกจะรถจมเหรอ พอ เอาละดันเพราะเป็นพิธีก็ยากแล้วมันจะดันข้างไร ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปดินฝนตกใหม่ได้การ